ครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ
ครับผมกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ทางมิตรอวตารนะครับได้เป็นพันธมิตรกับทาง บริษัทสยามแม็คโครจำกัดมหาชนนะครับที่จะช่วยทางมิตรอวตารนะครับได้กระจายสินค้านะครับจัดจำหน่ายสินค้าของทางมิตรอวตารให้ไปทั่วทุกภาคทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยครับผม
แล้วมีความพิเศษอย่างไร ร่วมกันในครั้ง
ครับผมก็ในความพิเศษนะครับก็ทางสยามแม็คโครนะครับขึ้นชื่อนะครับที่ 1 อยู่แล้วนะครับในเรื่องของทาง Food Service นะครับเนื่องด้วยที่เราเนี่ยครับทางมิตรอวตารเนี่ยก็มีนโยบายที่จะ ขยายนะครับฐานลูกค้าในทาง Food Service นะครับเป็นอันดับหนึ่งของเราอยู่แล้วนะครับเราเลยจับมือนะครับแล้วก็มีการทำราคานะครับให้เรียกว่าพิเศษสำหรับทางแม็คโครโดยเฉพาะเลยครับ
แล้วมองว่าเทรนด์ของ plant-based เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมเทรนด์ของ plant based ตอนนี้นะครับกำลังเรียกว่าเป็นที่นิยมนะครับทั้งในต่างประเทศและก็ในเมืองไทยที่เราจะได้ผลตอบรับนะครับได้ยิน feedback มาจากทางลูกค้านะครับค่อนข้างที่จะดีมากนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทางลูกค้าเราเนี่ยหาช่องทางการจัดจำหน่ายดีๆนะครับที่ต้องการที่จะเข้าถึงแล้วก็ไปหาซื้อได้นะครับตามห้างใกล้บ้านของเขานะครับเราก็เลย ขอนะครับทางแม็คโครเนี่ยครับช่วยมาเป็นพันธมิตรในการกระจายสินค้าให้กับเราครับผม
ครับขอทางนี้นิดนึงครับ การจับมือในครั้งนี้เป็นอย่างไรครับ
อ๋อถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่แบบดีมากเลยเนาะมันเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าสมัยใหม่ที่มองหากลุ่มสินค้าที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านสุขภาพสภาวะแวดล้อมหรือแม้กระทั่ง New Lifestyle ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการดูแลสุขภาพก็ยังรักษาสภาวะแวดล้อมไปในเวลาเดียวกันแล้วช่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลย การกินเจเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะหาสิ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มาตอบสนองความต้องการของตัวเองในช่วงเวลานี้ค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากเลยค่ะ
คิดว่าสามารถ เข้ามาตีตลาดได้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับตัวสินค้าตัวนี้
ถือว่ามันตอบโจทย์ของความต้องการในเทรนด์ปัจจุบันนะและมันเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างจะยั่งยืนในเรื่องของ sustainability ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณภาพและสภาวะแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตค่อนข้างจะแบบมั่นใจในการเติบโตไปใน long term ในระยะยาวอะค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับครับ
เดี๋ยวอินเสิร์ตสักครู่นะครับ
ครับ
ครับ